ตำนานธรรมะ กำเนิด 12 นักษัตรตอนที่ 3 นักษัตรปีขาล เสือผู้กล้า ชนะใจตน ในป่าลึก กลางภูเขาสูง เสียงคำรามดังก้องสะท้านผืนดิน นั่นคือเสียงของเสือ สัตว์นักล่าผู้ทรงพลังแห่งปีที่3ในจักรราศี พระเถระผู้เฒ่าเล่าเสียงนิ่งใต้แสงเทียนว่า เสือเป็นตัวแทนของความกล้า แต่แท้จริง ความกล้าที่แท้จริงนั้นมิใช่การเอาชนะผู้อื่น แต่คือการรู้จักยับยั้งชั่งใจที่อยากฆ่า อยากครอบครอง และอยากเอาชนะทุกอย่างในโลก ในอดีตกาล ยามแผ่นดินยังเต็มไปด้วยสงคราม มีแม่ทัพผู้หนึ่ง ชื่อว่า ขุนศึกกาละ เป็นนักรบผู้ไม่เคยพ่ายแพ้ในการรบสักครั้งเดียว เขาเชื่อมั่นว่า อำนาจและความกล้าคือทุกสิ่ง ขุนศึกกาละนำทัพปราบศัตรูทั่วสารทิศ ฆ่าผู้คนมากมายจนแม่น้ำกลายเป็นสีเลือด เมื่อพระราชาแต่งตั้งให้เขาเป็นแม่ทัพสูงสุด เขากลับหลงในอำนาจ หัวเราะเยาะแม้แต่ผู้เฒ่าผู้สอนธรรมะว่า ธรรมะหรือ คนอ่อนแอเท่านั้นที่ต้องพึ่งธรรม ส่วนข้าพระเจ้ามีดาบในมือและใจที่ไม่กลัวใคร แต่ในคืนหนึ่ง เมื่อศึกใหญ่มาถึง เขาฆ่าศัตรูจนหมดสิ้น แต่ในหมู่ศพนั้นมีหญิงชราผู้หนึ่ง นางมิใช่ศัตรู แต่เป็นชาวบ้านผู้วิ่งหนีไม่ทัน นางล้มลงตรงหน้าเขา มือสั่น ถือพระพุทธรูปเล็กๆไว้แน่น ก่อนสิ้นใจ นางกล่าวด้วยเสียงสั่น เจ้าผู้ฆ่าคนด้วยความโกรธ จะรู้วันหนึ่ง ว่าดาบในมือตนไม่คมเท่าความหลงในใจ คำพูดนั้นติดอยู่ในใจของเขาไปจนวันตาย แม้ร่างเขาจะดับไปแล้ว แต่จิตของนักรบยังเต็มไปด้วยความโกรธ ความหลง และกรรมแห่งการฆ่า การกำเนิดแห่งนักษัตรปีขาล หลังจากตายไป เขาได้ไปอยู่ในอบาย ถูกสัตว์ร้ายกัดกิน ถูกเสียงร้องของผู้ตายก้องในหู จนกระทั่งวันหนึ่ง เทพแห่งกรรมได้ปรากฏขึ้น แล้วตรัสว่า เจ้ามีทั้งความกล้าและพลัง แต่ไร้เมตตา เจ้าจะต้องเกิดเป็นสัตว์นักล่าเพื่อเรียนรู้ว่าความกล้าด้วยพระธรรม แล้วเขาก็ได้มาเกิดเป็นเสือ เมื่อเปิดตาขึ้น เขาเห็นเพียงความหิว ความกระหาย และเสียงลมหายใจของเหยื่อในป่า ในวันแรกของชีวิต เขาล่าเก้ง ล่ากวางด้วยสัญชาตญาณแห่งการฆ่า แต่ในใจลึกๆ กลับมีเสียงหนึ่งดังก้องว่า นี่หรือคือชัยชนะ เหยื่อแต่ละตัวร้องไห้ เหมือนผู้คนในสนามรบของเราเมื่อครั้งก่อน คืนหนึ่ง เสือเดินผ่านหมู่บ้านเล็กๆ เห็นชายชราเดินถือพระพุทธรูปองค์เล็ก เขานิ่งมองอยู่ห่างๆ เหมือนเคยเห็นภาพนั้นมาก่อน ชายชราหันมาพูดโดยไม่หวาดกลัวว่า เจ้าเสือเอ๋ย เจ้ามิใช่สัตว์ธรรมดา เจ้ามีแววตาของนักรบผู้เคยฆ่าคนมาก่อน เสือชะงัก ชายชรากล่าวต่อ จงจำไว้ ความกล้ามิใช่การครอบครองชีวิตผู้อื่น แต่คือการให้อภัยตนเองที่เคยหลงผิด คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าแลบในใจของเสือ เขาเริ่มตั้งใจว่า ต่อไปนี้จะไม่ฆ่าโดยไม่จำเป็น การทดสอบของสวรรค์ วันหนึ่ง เหยื่อที่อ่อนแอตัวหนึ่ง เป็นลูกกวางหลงทาง เดินมาอยู่ตรงหน้า ท้องเสือร้องด้วยความหิว เขาเดินเข้าไปใกล้ แต่สายตาลูกกวางที่ไร้เดียงสาทำให้เขาหยุด ในใจเกิดการต่อสู้ระหว่างสัญชาตญาณกับความเมตตา เขาคำรามสุดเสียง แล้วหันหลังเดินหนี เสียงจากฟากฟ้าดังขึ้นว่า เจ้าชนะแล้วเสือเอ๋ย ไม่ใช่ชนะกวาง แต่เจ้านั้นชนะใจตนเอง พระอินทระจึงประทานพรให้เสือเป็นนักษัตรแห่งความกล้าและเมตตา ตรัสว่า จงเป็นสัญลักษณ์ให้มนุษย์รู้ว่า ผู้กล้าที่มิใช่ผู้ไม่กลัวตาย แต่คือผู้ไม่กลัวจะทำความดี ตั้งแต่นั้นมา ผู้เกิดปีเสือจึงมีจิตใจเข้มแข็ง มั่นคง และมักกล้าเผชิญปัญหา แต่บางครั้งก็อาจใจร้อนและตรมเกินไป จึงมีคำสอนโบราณว่า ผู้เกิดปีขาล ควรฝึกเมตตาไว้คู่ใจ เพราะพลังในตนจะงดงาม เมื่อมีธรรมะคอยควบคุม ผู้ชนะหมื่นศึกยังไม่ประเสริฐเท่าผู้ชนะใจตนเอง ความกล้าที่แท้มิใช่กล้าทำทุกอย่างตามใจ แต่คือกล้าหยุดในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เสือในป่ายังหยุดคำรามได้ หากใจมีเมตตา มนุษย์ผู้ฝึกสติได้ย่อมสงบกว่าสัตว์ใดในโลก ผู้กล้าคือผู้ไม่หนีความจริงในใจตน อำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้อยู่ในกำปั้น แต่อยู่ในความเมตตา ใจที่หยุดได้คือใจที่ชนะได้ทุกอย่าง ความกล้าแท้ต้องคู่กับธรรม ไม่เช่นนั้นจะกลายเป็นภัยต่อตนเอง พระเถระผู้เล่าเรื่องกล่าวปิดท้ายด้วยเสียงสงบว่า ในทุกปีเสือให้ระลึกถึงพลังแห่งเมตตา เพราะแม้เสือผู้ดุร้ายยังกลายเป็นผู้พิทักษ์ธรรมได้ หากใจรู้จักสยบด้วยสติ อนุโมทนา สาธุ